ลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นอีกหนึ่งองค์องค์กรค่ะที่จะมาเล่าเราถึงประสบการณ์การทำ เอ็ม ไอ โอ นะคะ ก็คือบริษัทไทยรุ่งพาร์ทเนอร์กรุ๊ปซึ่งผู้นำเสนอในวันนี้นะคะ คุณวิริยะลอยแก้ว ผู้อำนวยการสายงานบริหารทรัพยากรบุคคลค่ะเรียนเชิญค่ะ
ก่อนอื่นนะครับต้องสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็สำหรับไทยรุ่งของเราเนี่ยนะครับก็เป็นองค์กร ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามี ธุรกิจหลักเนี่ยแบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกเรียกว่ากลุ่มของ manufacturing นะครับ กลุ่ม property นะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็น trading นะครับสำหรับ โครงการ Mini เอ็ม ไอ โอ นะครับที่เรานำมาใช้ในองค์กรเนี่ยนะครับ ในส่วนที่ผมนำเสนอเนี่ยก็คือการนำมาใช้ในกลุ่มที่เป็น trading ที่เป็น กรอบสีแดงนะครับ มีจำนวนบริษัททั้งสิ้นเนี่ยนะครับสิบบริษัทนะครับที่เข้าร่วมนะครับ ก็นะครับมีพนักงานประมาณ เก้าร้อย คนนะครับ ลักษณะการเข้าร่วมของเรา เป็นลักษณะของของกลุ่มที่เข้าร่วมนะครับ เอาทุกบริษัทที่อยู่ในกลุ่มนะครับ เลือกหน่วยงานนำร่องของตัวเองนะครับ เข้ามาทดลองใช้นะครับ ทีนี้นะครับ ทำไมนะครับเราถึงได้เลือกนำ Mini เอ็ม ไอ โอ เข้ามาใช้ในองค์กรของเรานะครับ จุดเริ่มต้นของเราก็ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ ทางคณะผู้บริหารเนี่ยก็มีนโยบายนะครับในเรื่องของการที่จะทำเรื่องของสุขสภาพในองค์กรนะครับหรือว่าที่เรียกว่า wellness นะครับ เข้ามาใช้ในองค์กรนะครับ wellness ก็เป็น โครงการที่ถูกตั้งขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะพัฒนาเรื่องของสุขสภาพของ พนักงานในองค์กรนะครับ แบ่งเป็นมิติเรื่องของสุขสภาพภายนอกที่เป็นเรื่องของ สภาพเศรษฐกิจเรื่องของสังคมนะครับ แล้วก็เรื่องของ การปฏิบัติตามธรรมาภิบาลการดำเนินธุรกิจนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ สุขสภาพภายในนะครับ ที่เป็นเรื่องของ ร่างกายเรื่องของจิตใจนะครับ เรื่องแล้วก็เรื่องของ spiritual wellness นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือภายนอกภายในรวมทั้งหมดเนี่ยก็คือ หกมิติด้วยกันนะครับ ในเรื่องของ wellness นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในตัวของภายในเนี่ยก็จะมีเรื่องของ spiritual ที่เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องมานะครับ ขอขยายความอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของ wellness เนี่ยนะครับจากหกมิติที่กล่าวเนี่ยก็จะมีเกณฑ์นะครับในการที่องค์กรที่เข้าร่วมเนี่ยต้องต้องทำเนี่ยมีด้วยกันเก้าหมวดด้วยกันนะครับ ต้องผ่านเกณฑ์เนี่ย หนึ่งร้อยสิบข้อนะครับ ในหมวดที่หกเนี่ยก็จะมีเรื่องของการกำหนดว่าจะต้องจัดให้พนักงานเนี่ยมีการฝึกอบรมเรื่องของ mindfulness เนี่ย ในองค์กรนะครับ เราทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ ประมาณเมษายนนะครับจนถึงสิ้นปีวันนี้นะครับเป็นวันที่ Final Visit ของ Wellness นะครับที่เข้ามาตรวจประเมินนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมอยู่ในห้องที่กำลังกำลังนำเสนอนะครับการประเมินผลนะครับทั้งเก้าหมวดนะครับแต่ว่าขออนุญาตแยกแยกออกมาเพื่อที่จะมา ในเวทีนี้เพื่อที่จะ ร่วมเรียนรู้ด้วยกันนะครับเอาละครับก็หลังจากที่เรา รู้ละที่มาเป็นยังไงนะครับแล้วก็สิ่งที่เราทำนะครับในไทยรุ่งพาร์ทเนอร์สของเราเนี่ยนะครับเราก็ใช้ตัวของ ระบบหลักและก็ระบบสนับสนุนนะครับของ เอ็ม ไอ โอ ที่กำหนดไว้นะครับเริ่มตั้งแต่การเลือกเครื่องมือนะครับอย่างที่เรียนไปนะครับว่าเราบูรณาการเป็นการร่วมกันนะครับหลังจากที่เราทำ wellness แล้ว wellness กำหนดว่าจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการ กับเรื่องของการที่ ส่งเสริมให้พนักงานทำเรื่องของ mindfulness ในองค์กรนะครับเราก็หาเครื่องมือว่าเราจะทำยังไงเราจะจัดอบรมดีไหมนะครับจนสุดท้ายเราได้มา คุยกับพี่หนิงนะครับพิญญาดานะครับซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของเราเนี่ยนะครับ ก็ให้คำแนะนำมานะครับว่าตอนนี้มีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับในการที่จะสามารถที่จะไม่ใช่แค่การฝึกอบรมนะแต่ว่าเป็นเป็นกระบวนการเป็นวิถีปฏิบัติที่สามารถเกิดความยั่งยืนในการทำเราก็สนใจนะครับจากนั้นเราก็ไป นำเสนอผู้บริหารเพื่อทำความเข้าใจร่วมกันนะครับเลือกของหน่วยงานนำร่องนะครับเลือกของคนเข้ามาอบรมกำหนดวิถีหน่วยงานแล้วก็มีกระบวนการในเรื่องของการสื่อสารภายในของเรานะครับกลไกในการติดตามแล้วก็การจัดการความรู้นะครับอันนี้เป็นภาพหลักของเราที่ทำในในกลุ่มของไทยรุ่งพาร์ทเนอร์เรานะครับ ทีนี้ผมจะไปทีละหัวข้อที่อาจจะ ขยายความให้ได้เห็นภาพนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เราเชิญนะครับ บริหารระดับสูงนะครับ เราก็เชิญเบอร์สองนะครับซึ่งซึ่งดูธุรกิจรวมของกลุ่ม trading ทั้งหมด เข้ามารับฟังนะครับว่า เอ็ม ไอ โอ คืออะไร ทำอย่างไรแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยคืออะไรนะครับนอกจากเบอร์สองที่เราเชิญมานะครับเราก็เชิญผู้บริหารสูงสุดในแต่ละบริษัทนะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจนะครับร่วมกันนะครับว่าว่า ตัวของ เอ็ม ไอ โอ เนี่ยนะครับคือคืออะไรนะครับเราก็เชิญเชิญเข้ามาทั้งผู้บริหารสูงสุดแล้วก็ผู้บริหารใน บี ยู นะครับจากนั้นนะครับ ผู้บริหารทุกคนนะครับเราก็หารือร่วมกันว่า เครื่องมือนี้เป็นยังไงหลังจากที่ทางทางพี่หนิงได้มาแนะนำนะครับทุกคนก็ agree เห็นด้วยเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือมันมันเป็นการเชื่อมโยงกับนโยบายเรื่องของ wellness ที่เรากำลังทำก็คือตอบโจทย์นะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็เห็นว่ามันมันก็เป็นประโยชน์เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สามารถที่จะ apply ใช้กับในธุรกิจของของเราได้นะครับพนักงานของเราน่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับผู้บริหารเหล่านี้ก็ ก็ agree นะครับยอมรับในเครื่องมือนี้จากนั้นเราก็ให้เขาเลือกเลยครับว่า ในแปดบริษัทที่เราเป็นบริษัทนำร่องเนี่ยเขาจะเลือกหน่วยงานไหนนะครับให้เฮดเขาเป็นเลือกเลยครับว่าจะเลือกหน่วยงานไหนเพราะว่าเขาจะรู้ว่าหน้างานของเขาเนี่ยคือหน่วยงานไหนที่สามารถที่จะ เข้ามาจอยกับกับโครงการนี้ได้นะครับหรือหรือหน่วยงานไหนที่เขารู้อยู่แล้วว่าข้างในเนี่ยมันอาจจะมี มิติหรือมีประเด็นบางอย่างที่ตัวของ เอ็ม ไอ โอ เนี่ยอาจจะช่วย ช่วยแก้ปัญหานะครับหรือว่าเป็นเป็นทางออกที่ที่เป็น solution ในการที่จะเอาเข้าไปจัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้นในหน่วยงานนั้นนะครับเขาก็เลือกออกมานะครับก็ รวมแล้วเนี่ยประมาณ สามร้อยยี่สิบคนนะครับที่ รวมทั้งหมดแปดบริษัทยี่สิบหน่วยงานนะครับคนเข้าร่วมประมาณสักสามร้อยกว่าคนนะครับ จากนั้นเราก็ทำเรื่องของการคัดเลือกคนที่เข้าอบรมนะครับตอนที่เข้าอบรมเนี่ยครับเราก็ เนื่องจากว่า ผู้บริหารของแต่ละ บริษัทเนี่ยคือรู้ที่มาที่ไปแล้วนะครับตอนที่อบรมเนี่ยเราก็ไปหลังไมค์กับท่านเหล่านี้นะครับว่า priority ที่เราขอคนที่จะเข้าอบรมเนี่ยคือหนึ่งคือต้องเป็นผู้จัดการหน่วยงานนั้นกับสองก็คือหัวหน้าหน่วยงานนะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้คือ คือเวลาที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาสามารถที่จะไปขยายผลนะครับให้กับพนักงานในทีมของเขาได้นะครับก็สามารถจะเป็นทางเลือกแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือเราโฟกัสไปที่หนึ่งกับกับสองนะครับว่าคนที่เข้ามาอบรมเป็น เป็น นักเรียนที่ต้องผ่านการอบรมเนี่ยคือขอเป็นสองคนสองกลุ่มนี้นะครับเราอบรมไปสองรุ่นนะครับจำนวนของพนักงานที่เข้าอบรมเนี่ยเก้าสิบเอ็ดคนนะครับแต่คนที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าคือมีถึงสามร้อยกว่าคนนี่ก็เป็นผลจากจากที่เรียนไปว่าพอหัวหน้าเข้ามาเนี่ยคือ เขาก็จะกลับไปนะครับในการที่จะดึงคนของเขาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในในในโครงการนี้นะครับทำให้การขยายผลของเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นมากกว่าจำนวนคนที่เข้าอบรมนะครับ จากนั้นเราก็มากำหนดเรื่องของวิธีการทำงานวิธีการสื่อสารแล้วก็วิธีเรื่องของการประชุมนะครับตามตาม ตามข้อกำหนดนะครับของ เอ็ม ไอ โอ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเรื่องของ เรื่องของ วิถีหน่วยงานที่แต่ละหน่วยงานกำหนดขึ้นมานะครับโดยที่เราก็เน้นย้ำว่าคนที่จะต้องทำแล้วก็รับผิดชอบนะครับหัวหน้าโครงการของแต่ละหน่วยงานก็คือผู้จัดการที่ต้องเข้ามาอบรมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มีเรื่องของการที่จะทำเรื่องของการสื่อสารนะครับโดยผู้บริหารระดับสูงนะครับที่จะ ทำเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ภายในองค์กรให้ให้เห็นความสำคัญและก็เข้าใจเรื่องของ เอ็ม ไอ โอ นะครับว่าคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรสามารถนำมาปรับใช้ในเรื่องของการทำงานในชีวิตได้อย่างไรนะครับผ่านช่องทาง สื่อสารภายในกลุ่มบริษัทของเรานะครับ นอกจากผู้บริหารระดับสูงแล้วบริหารในแต่ละองค์กรนะครับเราก็จับเข้ามาเป็น เป็นพรีเซนเตอร์เป็นเป็น ambassador ในการที่จะสื่อสารแล้วก็เชิญชวนพนักงานเนี่ยร่วมกันนะครับเป็นการตอกย้ำให้เห็นเรื่องของความสำคัญนะครับ ภาพล่างที่อยู่ข้างล่างนะครับล่างตรงกลางนะครับ ที่มีการยืนอยู่ตรงกลางนะครับตอนที่เริ่มต้นของบริษัทหนึ่งนะครับก็คือบริษัทแม่เนี่ยคือไทยรุ่งพาร์ทเนอร์สเนี่ยนะครับ หน่วยงานนำร่องเนี่ย มีมีแค่ สี่หน่วยงานนะครับหน่วยงานที่มีคนเยอะที่สุดคือบัญชีการเงินเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าโอ้โหงานเขาเยอะมากเลยติดปัญหาเยอะมากเลยคือตอนนี้จะต้องเข้าเตรียมเข้า ไอ พี โอ ต้องปิดงบ เยอะแยะมีปัญหาอุปสรรคเยอะมากเขาเขาขอไม่เข้าร่วมนะครับแต่ตอนที่เราเลือกเนี่ยเราเลือกเนี่ยเราก็ไปกระซิบว่าคือขอได้ไหมขอผู้จัดการเนี่ยมาเรียนรู้สักสี่คน แค่วันเดียวเองไม่ครับไม่กระทบกับงานมากนักหรอกนะครับแต่ว่าคนที่ขอเนี่ยขอคนเป็นผู้จัดการนะเข้ามาเรียนนะครับคนที่อยู่ตรงกลางคือ ซี เอฟ โอ เขาก็ส่งมาสี่คนนะครับส่งมาสี่คนพอกลับมา มาเรียนกับเราแล้วกลับไปเนี่ยเราก็บอกเฮ้ยยูต้องเขียนแผนนะยูต้องทำวิถีหน่วยงานนะนะครับ เขาทำแต่สุดท้ายเนี่ยคือเขาทำแล้วก็ทำคนเดียวเขาก็ ไม่ได้ถูกไหมฮะเขาก็เลยไปชวนน้องๆของเขาสุดท้ายบัญชีการเงินเนี่ยก็เข้าร่วมโครงการนี้ทั้งหมดโดยที่ผู้จัดการหน่วยงานที่เข้ามาเรียนสี่คนเนี่ยไปถ่ายทอดขยายผลนะครับรวมถึงตัว ซี เอฟ โอ เองเนี่ยก็เข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้อันนี้กำลังจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่เราเลือกคนเข้ามาเรียนเนี่ยคือหลักการ ยี่สิบ แปดสิบ เนี่ยมันจะช่วยได้ค่อนข้างดีเลยครับในเรื่องของการจัดการความรู้ภายในของเรานะครับเราก็จะมีการตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมานะครับทุกวันนะครับ ในแต่ละหน่วยงานนำร่องเนี่ยเขาก็จะส่งนะครับภาพที่เป็นวิถีปฏิบัติของหน่วยงานเข้ามาอัปเดตกันทุกวันนะครับทำกันทุกวันแล้วก็อัปเดตทุกวันนะครับนอกจากการอัปเดตผ่านช่องทางนี้นะครับเราก็ยังมีเรื่องของการเพิ่มคอนเทนต์นะครับเรื่องของ การ การทำ เอ็ม ไอ โอ หรือเรื่องของการทำสมาธิเนี่ยนะครับเพิ่มเข้าไปอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของเรื่องที่ เราทำเราคัดหาหรือว่า เลือกคอนเทนต์มาเพื่อที่จะสื่อสารไปในกลุ่มเรานะครับนอกจากนี้ในในเรื่องของการ สร้าง ความเชื่อมั่นแล้วก็ความภาคภูมิใจนะครับเช่นอย่างการมามาแชร์วันนี้เราก็ไป พี อาร์ ในกลุ่มของ พนักงานในแต่ละบริษัทนะครับรวมถึงกลุ่มรวมของพนักงานทั้งหมดให้เห็นว่าไทยรุ่งของเราเนี่ยก็ได้เป็นตัวแทนได้รับคัดเลือกมาแชร์เรื่องของการนำ เอ็ม ไอ โอ มาใช้ในองค์กรนะครับเพื่อให้เห็นพนักงานที่ปฏิบัติอยู่นะครับหรือยังไม่ได้เป็นปฏิบัติก็ตามนะครับรวมถึงผู้บริหารที่เขาสนับสนุนส่งเสริมเนี่ยได้เห็นว่าคือสิ่งที่เราทำเนี่ยมีองค์กรภายนอกเนี่ยก็ ชื่นชมและเห็นประโยชน์ในสิ่งที่พวกเราทำอยู่นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีเราก็จะมีการประชุมกันนะครับทุกๆสองสัปดาห์นะครับโดยที่เราจะมีน้องชื่อน้องปาริตาอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับชื่อน้องแทนนะครับก็จะเป็นเป็นเป็นแชมเปี้ยนของของภาพรวมเนื่องจากว่าทำเราทำแปดบริษัทนะครับเราใช้ เอช อาร์ ที่เป็นส่วนกลางเนี่ยช่วยในเรื่องของการทำ รวบรวมข้อมูลหรือว่าเป็นเป็นจุดศูนย์กลางในการประชาสัมพันธ์หรือว่าจัดเก็บข้อมูลหรือให้ความรู้ต่างๆนะครับน้องแจงก็จะเป็นฟาในการที่จะทำหน้าที่กำหนดตารางประชุมทุกสองสัปดาห์นะครับตอนแรกๆเข้ามาก็ให้ให้มาแชร์ว่าได้ประโยชน์อะไรทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพอพอคุยไปแล้วเนี่ยเหมือน เหมือนมันเรื่องมันก็ซ้ำนะครับตอนหลังเราก็พัฒนาเรื่องของเราจะกำหนดหัวข้อในการที่จะเข้ามาแชร์เนี่ยทุกสัปดาห์แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย เตรียมตัวแล้วก็เปลี่ยนคนแชร์มาเรื่อยๆนะครับเช่นเรื่องของ การใช้ระฆังสติมาแชร์กันซิเราใช้แอปไหนเราตั้งความถี่ยังไงแล้วการตั้งแบบนี้มันมันมัน มันดีหรือว่ามันมันมีข้อแนะนำแบบไหนนะเพื่อมาแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่า เป็นเรื่องของการที่แบ่งปันนะครับเรื่องของการฝึกสมาธิหรือสติให้กับคนรอบข้างเราไปแบ่งปันให้ใครบ้างนะเราไปชวนใครมาบ้างนะอะไรอย่างนี้ครับมาแชร์กันคือหัวข้อแบบนี้คือจะถูกเปลี่ยนไปทุกๆครั้งที่มีการประชุมกันนะครับแล้วก็แล้วก็มีการ แจ้งนะครับหาคนที่จะมาเป็นเป็นคนที่มาแชร์ล่วงหน้าเสมอนะครับแล้วก็อย่างในสัปดาห์ที่ยี่สิบหกนะครับ ก็จะเป็นวันพฤหัสหน้านะครับก็จะเป็นรอบของการที่เราเชิญผู้จัดการหน่วยงานเนี่ยมา สรุปนะครับว่าสิ่งที่ได้ดำเนินการมาเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เขาตั้งไว้เนี่ยคือมัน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 บรรลุหรือว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับเพื่อข้อมูลตรงนี้เราจะเก็บในการที่จะไปนำเสนอผู้บริหาร ระดับสูงนะครับเพื่อที่จะทำเรื่องของการขยายผลในเฟสถัดไปนะครับ ในมิติเรื่องของการสนับสนุนของผู้บริหารเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ในกลุ่มของเราเนี่ยคือเราเราใช้ ผู้บริหารระดับสูงนะครับที่เป็นเบอร์สองแล้วก็ ผู้นำของในแต่ละ business unit เนี่ย เห็นชอบร่วมกันนะครับเรียกเขามาเชิญเขามาร่วมแล้วก็ เป็นเป็นเหมือน การยอมรับร่วมกันว่าเราเลือกเครื่องมือนี้ในการที่จะนำมาใช้ในองค์กรดังนั้นเมื่อเมื่อเราเลือกเครื่องมือนี้แล้วเนี่ยครับเขาทุกคนรับรู้ตั้งแต่ทีแรกเขาก็จะช่วยเราในแง่ของการผลักดันการสนับสนุนต่างๆนะครับเพื่อให้การดำเนินโครงการเนี่ยมันมันเกิดความต่อเนื่องแล้วก็สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ครับ มีเรื่องของความรู้ในความเข้าใจที่เราเราใส่ให้เขาไปนะครับดังนั้นเขาก็จะเข้าใจเหมือนเหมือนเหมือนกันว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับเรื่องของการคัดเลือกบุคคลนำร่องอันนี้คือสำคัญมากนะครับเพราะว่า อย่างไทยรุ่งของเราเนี่ยเราเลือกคนที่เป็นระดับผู้จัดการเข้ามานะครับพวกนี้คือคือกลุ่มคนที่เป็น productive ของแต่ละ business unit เลยนะครับการที่เราดึงเขาเข้าดึงเขาออกมาจากงานประจำเนี่ยก็จะทำให้ให้ส่งผลกระทบต่อ ตัวของ ผลของธุรกิจของ บี ยู นั้นๆดังนั้นเขาจะหวงแหนมากนะครับแต่ว่าการที่เขายอมรับตั้งแต่ทีแรกเขามีความรู้เนี่ยเขาก็ยินดีที่จะสนับสนุนเรานะครับรวมถึงเรื่องของการเป็น เป็นพรีเซนเตอร์ให้เป็นเป็น ambassador ในการเชิญชวนคนเข้ามาร่วมให้นะครับรวมถึงเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของเวลาตอนที่เรามาทำประชุมกันเนี่ยคือครั้งละประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคนก็จะถูกดึงออกมาจากงานนะครับรวมถึงเรื่องของการที่ จะต้องทำ survey ทำแบบสอบถามอะไรต่างๆที่ที่บางครั้งเนี่ยเราก็จะมีการวัดผลนะครับอย่างเงี้ยเขาก็จะสนับสนุนเราหรือว่าช่วยเราในการที่จะเก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นการสนับสนุนของ ระดับผู้บริหารนะครับส่วนเป้าหมายนะครับผลลัพธ์ของของเราเนี่ยนะครับตอนที่เราเริ่มทำโครงการนี้นะครับก็ก็จะต้องมีการตั้งตัววัดนะครับตอนแรกเราก็ กำหนดตัววัดที่เป็นในเชิงของธุรกิจเลยก็ตัววัดคือตัววัดที่เป็น long term ว่าเฮ้ยทำแล้วมันจะเกิดเกิดผลอะไรบ้างก็ก็ตามหลักของของ ภาคเอกชนนะครับก็จะต้อง กลับไปที่ ผลลัพธ์ทางธุรกิจว่ามันจะเชื่อมกับอะไรได้บ้างเราตั้งตัวของ long term มาครับแต่ว่าโชคดีที่ผู้บริหารระดับสูงของเราก็คือเบอร์สองที่ผมบอกเนี่ยท่านบอกว่าการที่จะทำเรื่องนี้คืออยากให้มันง่ายที่สุดนะครับอยากอยากไปทำอะไรยากตัววัดไม่ต้องยากไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปสนใจมากกับกับการเชื่อมไปถึงผลลัพธ์องค์กรนะครับท่านก็เลยบอกว่าให้มีเป้าหมายที่เป็น short term ก็คือเรื่องของ ทำไงล่ะให้ให้คนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยตระหนักแล้วก็เห็นความสำคัญของเรื่องของการฝึกสมาธิหรือสตินี้นะครับแล้วก็อันที่สองคือ จะรู้ได้ไงว่าเขาเอาไปปรับใช้หรือ ส่งเสริมยังไงให้เขาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็การทำงานได้นะครับส่วน long term เนี่ยก็เป็นเป็นระยะยาวที่ ที่เรายังไม่ได้โฟกัสนะครับตรงนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ลองเก็บข้อมูลมานะครับเทียบมาให้เห็นว่าอันนี้เป็นตัววัดนะครับ ในในของเราเป็นธุรกิจบริการนะครับเป็นเป็น dealer นะครับเป็นให้บริการรถเช่าเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์เนี่ยตัววัดของเราก็จะมีค่า ซี เอส ไอ นะครับก็จะเป็นค่าความพึงพอใจของลูกค้าค่า เอส เอส ไอ เนี่ยก็จะเป็นค่าความพึงพอใจที่ลูกค้ามีต่อพนักงานขายนะครับก็จะมีสองค่านี้นะครับก็จะได้เห็นได้ว่านะครับเมื่อเทียบ ด้านบนนะครับ Lexus นะครับ Lexus Isuzu Nissan นะครับ Ford นะครับไทย บี พี ที่เป็นรถเช่านะครับทุกตัวเนี่ยก็ ค่าคะแนนความพึงพอใจเนี่ยก็ก็เพิ่มขึ้นหมดนะครับก็จะมี Mazda นะครับที่คะแนนลดลงนะครับ พอสมควรนะครับ แต่อันนี้อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าตรงนี้มันเป็นผลระยะยาวของค่าพวกนี้มันเกิดจากหลายปัจจัยนะครับมันอาจจะไม่ได้ที่ที่เพิ่มขึ้นมันก็ไม่ได้มาจากการที่เราทำ เอ็ม ไอ โอ เพียงอย่างเดียวนะครับหรือที่มันลดลงก็ไม่ใช่ว่า เอ็ม ไอ โอ ไม่ไม่ได้ผลนะครับแต่ว่ามันมีหลายปัจจัยมากๆอย่าง Mazda เนี่ยเราเป็น บี ยู ที่เราเป็นบริษัทที่ ขายรถมากที่สุดในประเทศไทยของ Mazda นะครับเรามี dealer เดียวนะครับแล้วเราก็เป็นเป็น dealer ที่มีรางวัลยอดขายสูงสุดเนี่ยแปดปีซ้อนของของประเทศไทยนะครับอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีจำนวนของลูกค้ามีลูกค้าจองรถกับเราเราขายรถปีหนึ่งมากกว่า สองพัน คันนะครับ มากกว่า สองพัน คันอย่างเงี้ยครับก็มีลูกค้ามาจองกับเรารอนานอะไรอย่างเงี้ยก็มีปัจจัยที่ทำให้ความไม่พึงพอใจหรือว่าคะแนนค่าความพึงพอใจเนี่ยมันมันลดลงนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเราเรียกว่า วี ซี นะครับ Voice of Customer นะครับที่ลูกค้าเข้ามาแล้วก็จะเขียนนะครับว่า เรารู้สึกยังไงกับการบริการของเรานะครับอันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างที่ลูกค้าเป็นเสียงสะท้อนจากลูกค้าที่ชื่นชมเรานะครับ ตัวในแง่ของ short term ที่ทางผู้บริหารระดับสูงให้ความสำคัญแล้วก็บอกว่าอยากให้เราเริ่มจากตรงนี้ก็คือเรื่องพฤติกรรมพนักงานนะครับแล้วก็มีการ survey นะครับกลุ่มของพนักงานที่เข้าร่วมเนี่ย สามร้อยยี่สิบคนนะครับเราก็เอาแบบสอบถามมาเนี่ย สองร้อยหกสิบสี่คนคิดเป็น แปดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เทียบก่อนหลังนะครับในเรื่องของการทำสมาธิการสื่อสารเชิงบวกการตั้งระฆังสติแล้วก็สติในเรื่องของการประชุมนะครับก็จะพบว่านะครับ ก่อนที่จะเริ่มโครงการเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ไม่ไม่ได้ทำเลยแต่เห็นว่าหลังจากที่เราเริ่มโครงการมาแล้วนะครับเรื่องของการทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสมาธินะครับการทำงานสม่ำเสมอเนี่ยคือก็จะเพิ่มสูงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสมาธิเรื่องของการสื่อสารเชิงบวกสติในที่ประชุมแล้วก็การตั้งระฆังสตินะครับ ในเชิงของผลลัพธ์เชิงคุณภาพนะครับที่พนักงานนะครับก็เราก็จะมีการ คุยกับพนักงานแล้วก็ บอกว่าสิ่งที่เขาหลังจากที่เขาเข้าร่วม Mini เอ็ม ไอ โอ เนี่ยสิ่งที่เขาได้คืออะไรนะครับก็จะมี ผู้บริหารนะครับกลุ่มของผู้บริหารที่เป็นศูนย์บริการนะครับที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือเวลาประชุมตอนเช้ากับพนักงานเป็น morning brief อย่างเงี้ยนะครับก็พนักงานก็ตามงานกันที่ที่ค้างเมื่อวานกรณีที่พนักงานก็ทำไม่เสร็จไม่ได้ตามเป้าหมายเนี่ยเขาก็จะแบบ มีอารมณ์นะครับน้องก็พยายามที่น้องก็พยายามจะอธิบายแต่ว่า ก่อนหน้านั้นเขาไม่รับฟังเลยนะครับสิ่งที่ทำคือเป้าหมายคือต้องต้องได้ไปทำไงกันมาก็ได้คือ คือโอกาสที่จะให้น้องได้อธิบายหรือว่าแลกเปลี่ยนกันเพื่อหาทางแก้ปัญหาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแต่หลังจากที่มาเข้าสู่ เรียนรู้เรื่องของ เอ็ม ไอ โอ แล้วก็ไปฝึกปฏิบัติเนี่ยนะครับเขาก็เปิดใจพยายามที่จะรับฟัง พนักงานเนี่ยมากขึ้นพอรับฟังมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องของการสื่อสารแล้วก็วิธีการสื่อสารที่ใช้ใช้อารมณ์ใช้คำพูดที่รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลดลงทำทำให้เรื่องของ บรรยากาศการทำงานในทีมเนี่ยมันก็มีความราบรื่นแล้วก็พนักงานที่เป็นน้องๆเนี่ยเวลาติดปัญหาหรือติดขัดเนี่ยเขากล้าที่จะเข้าหาผู้จัดการคนนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นบางตัวอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มของระดับผู้จัดการที่เข้ามาแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เขาได้จาก ตัวของ มินิ เอ็ม ไอ โอ นะครับประโยชน์ที่เขาได้เดี๋ยวนำไปใช้นะครับ อีกตัวหนึ่งพอดีว่าเราทำเรื่องของ wellness นะครับก็จะมีเรื่องของการประเมินความเครียดนะครับเราประเมินความเครียดของพนักงานไปเมื่อตอนไตรมาสสี่ของปีที่แล้วนะครับก็พบว่านะครับพนักงานของเราเนี่ยมีความเครียด สูงนะครับแล้วก็ความเครียดสูงเนี่ยอยู่ที่เกือบเกือบจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เครียดรุนแรงเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราใช้แบบแบบ ประเมินของโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับที่เอามา สำรวจพนักงานนะครับในมิตินี้นะครับโดยเฟสแรกเนี่ยเราทำไปสำหรับคนที่มีความเครียดรุนแรงเราโฟกัสไปที่สีแดงนะครับเราก็ให้ เอช อาร์ เนี่ยไปไป counseling นะครับไปไปรับฟังว่าความเครียดของเขาเนี่ยเกิดจากอะไรเขาสามารถที่จะจัดการหรือว่า แก้ไขปัญหาความเครียดของเขาเนี่ยได้หรือไม่นะครับ ก็ส่วนส่วนใหญ่นะครับสามารถที่จะจัดการปัญหาตัวตัวเองได้นะครับกับอันที่สองก็คือกรณีที่แบบว่ามีปัญหามีความซับซ้อนหรือว่าปัญหาค่อนข้างรุนแรงนะครับเราก็มีช่องทางในการแนะนำให้ ทางพนักงานเนี่ยได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญของทางกรมสุขภาพจิตนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำไปนะครับแล้วก็ในเฟสสองก็คือในในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยเราจะ follow up เรื่องของการประเมินนะครับหลังจากที่เรามี ทำ wellness มานะครับเป็น หนึ่งปีนะครับเพราะว่า Wellness เนี่ยเราเริ่มตอนประมาณเมษายนนะครับคือครบมีนาเนี่ยก็จะครบหนึ่งปีนะครับรวมถึงเราก็ได้ทำเรื่องของ เอ็ม ไอ โอ เนี่ยมา ทิ้งระยะจากครั้งแรกนะครับเราก็จะไป ติดตามว่าผลตัวของความเครียดของพนักงานในองค์กรเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับถ้ามีโอกาสก็จะมาแชร์ต่อให้ให้ให้ได้ได้ฟังกันนะครับแล้วก็สำหรับใน next step นะครับของ ที อาร์ พี ไทยรุ่งพาร์ทเนอร์ของเราก็คือการขยายนะครับ Mini เอ็ม ไอ โอ เนี่ยให้ครอบคลุมทุกหน่วยงานในในแปดบริษัทของ Trading นะครับแล้วก็ แล้วก็มีความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะขยายได้อย่างแน่นอนหนึ่งก็คือผลลัพธ์จากวันที่ ยี่สิบหก ที่เราจะได้จาก Line Manager ที่จะมาสรุปให้นะครับกับอันที่สองก็คือใน Wellness เนี่ยมันข้อกำหนดของเขาก็คือนะครับพนักงานทั้งหมดเนี่ยจะต้องผ่านต้องต้องได้รับการจัดสรรเวลาในการฝึก Wellness เนี่ยไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เราตอบเกณฑ์ของ Wellness ด้วย Pilot Test ที่เป็นหน่วยงานนำร่อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่ได้ครอบคลุมทั้งองค์กรเป้าหมายของเราดังนั้นจึงต้องครอบคลุมทั้งองค์กรอย่างแน่นอนนะครับตัวที่สองก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงไปสู่ผลลัพธ์ทางธุรกิจครับแน่นอนว่าในระยะสั้นเราเราอาจจะไม่ได้วัดตรงนั้นโดยตรงนะครับแต่ว่าถ้าดูจากพฤติกรรมนะครับวิธีการปฏิบัติที่มีแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไปเราเชื่อว่านะครับในในเรื่องของ เอ็ม ไอ โอ เนี่ยจะช่วยตอบในแง่ของเรื่องของการให้บริการหรือลูกค้าหรือว่าค่า ดี เอส ไอ ค่าร้องเรียนต่างๆเนี่ยจะต้องเชื่อมในแน่นอนสำหรับระยะยาวนะครับรวมถึงก็จะเป็นเรื่องของ สุขสภาพของพนักงานด้วยนะครับตัวที่สามก็คือเพิ่มคุณค่าของ Mini เอ็ม ไอ โอ เนี่ยนะครับให้เป็นเรื่องของ culture หรือว่า values องค์กรของเรานะครับอันนี้เป็นภาพรวมของไทยรุ่งพาร์ทเนอร์ครับขอบคุณครับ